สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้เราจะไปลงดัน หกสิบ ใน โดยใช้ฐานขั้นหนึ่งนะ เราก็ไปลองมาแล้ว แล้วดัน หกสิบ เนี่ยมัน มี ทางไปอ่ะมันงงไง ก็เดี๋ยวเราจะมาพับไปกันเลย พอเราเข้ามานะครับ เราก็ต้องวิ่งไป อ่า อันนี้อันที่สาม สี่ ห้า หก หก นี่ อ่า จินเซียว ใช่ป่ะ ไม่รู้ออกเสียงไม่ถูกนะ แล้วคือไอ้พวกเนี้ยตั้งแต่เลเวล สี่สิบมั้งดันสี่สิบดันห้าสิบดันหกสิบ เราจะสามารถ อ่า ได้กล่องนะครับ ได้กล่อง เพิ่นไม่ได้บอก คือ คือคิดว่าน่าจะรู้ เนี่ย เห็นป่ะ มันมีกล่องสองดาวนะ เห็นป่ะ เนี่ย พวกเนี้ย เออ แต่ถ้า เลเวล อ่า สิบ เลเวล ยี่สิบ สามสิบ เนี่ย เป็น เป็นกล่องดาวเดียวไง เออ ถ้าสองดาวเนี่ย ผมถึงแบบ เออ มองว่ามัน มันสำคัญนะ ตอนนี้ ตอนนี้ บัฟพร้อม ใช้เวลาไม่นานนะ แต่ถามว่า เราตอนนี้มานะ มาเวลหกสิบใช่ไหม เวลหก หกสิบเอ็ด เราก็ มีอะไรมั่ง คือชุดของผมอะ่ะ มันชุดบวกแปดแล้ว พัดบวกแปด โล่บวกเจ็ด หมัดนะครับ คือยังห้าสิบเหมือนเดิม แต่ผม อ่า ได้ ตีบวก เออ ไม่ใช่เวล ตีบวกมาบวกแปดนะ รองเท้าก็ตีบวกเจ็ด ผ้าคลุมห้าบวกห้ายังบวกห้าอยู่ หมวกก็บวกห้า คือมันก็เก่งขึ้นมาอีก อีกนิดนึงอ่ะ เนี่ยบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปด เราไม่รีบ เราไม่รีบ แล้วเราก็เข้าไปคุยกับเขาเลย แล้วเอ่อเลเวลตั้งแต่ ห้าสิบไปอ่ะตั้งแต่ อ่า ห้าสิบไปนะครับ มอนมันจะยังไงจะ drop ของให้น้อยผมว่าผมก็ดีนะ นี่ขั้นแรกเราจะต้องไป ด้านบนประตูวับมันจะมี เยอะนะเราก็เข้าไปก่อนตัวแรก ตัวแรกนะครับ ตัวแรกโอเค เจอกันหน่อย ผลพลเจิงโจ้ แต่มันไม่ได้แบบออกมาน่ากลัวไงเหมือนพวก เวลสี่สิบอะโอ้โหตอนนั้น ผมว่าตัวบอสใหญ่นะบอสใหญ่ดันสี่สิบอะเออมัน มันน่ากลัวกว่านะ ตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน บอสใหญ่นะผมว่า มันจะมีท่าหมู่ด้วยบางทีมันก็โดนลูกน้องเราบางทีมันก็ไม่โดน แล้วเราก็วิ่งออกทางเดิมนะครับ ต่อไปก็เราจะไป ด้านล่างนะครับ เราต้องวิ่งลงมา ดูในแผนที่เล็กๆนะ นี่ วิ่งข้างบนวิ่งข้างล่างวิ่งตรงกลาง แล้วก็ไปบอส แค่นี้ก็จบแล้วนี่ ตัวนี้อ่า บุญเกียวเหรอไม่รู้นะ มองไม่ถนัดมันเล็กเกิน เออลืมไปยังไม่ตั้งให้ ตัวเราใช้ท่าสายฟ้า นี่ ตัวพวกนี้มันยังตายง่ายอยู่ลูกน้องเราก็เลือดไม่ค่อยลดอะไรอย่างนี้นะเนี่ยมันมีบางตัวลดมั่งนะ แต่เดี๋ยวถ้าไปเจอบอสอ่ะโอ้โห มันจะแบบ บางทีอ่ะเราต้องเก็บลูกน้องหลบไปนะให้มันหันมาตีเรา แล้วก็ที่สามตรงกลางนะครับ ลูกน้องข้างหน้าไม่ต้องสนใจมันวิ่งแบบผมอะ เนี่ยเราดูนะ เห็นป่ะของไม่ drop นะ บางทีมันก็ drop บางทีก็ไม่ drop ก็ไม่ต้องตกใจเพราะยังไงเราก็ได้ลงวันละสามครั้งลงเรื่อยๆ แล้วเวลมันก็ให้ อี เอ็กซ์ พี เก้าหมื่นมั้ง แล้วตัวทหารผมเอาตัว หอกมาห้าตัว นอกนั้น สามตัวเป็นนักร้องนะ ผมเป็นกุนซือนะครับ นี่เราได้ของมาแล้วเห็นป่ะ เนี่ยได้แค่เดียวแต่มันเป็นนักของที่จำเป็นนะ เออมันถึงดรอป แล้วเราก็ไปตรงกลางไงนะอันทีเนี้ยไปตรงกลาง ไปเจอบอสใหญ่แล้วจบแล้ว นี่คุยกับตัวนี้นะ มันจะว้าไป เจอแล้วอ้วนเซี่ยว นี่เหรออ้วนเซี่ยว อ้วนเซี่ยวเก่งเก่งสุดเก่งที่สุดแล้วในในแผนที่นี้นะ เดี๋ยวดูนะถ้าบางทีมัน มันนึกจะตีหมู่จะอะไรอ่ะ มันตีลูกน้องเราอ่ะเราท่วมเหมือนกัน เนี่ยเห็นป่ะทีตีทีนิดแหละ เนี่ย ลดสองตัวแล้ว แต่ดีว่าเราเอา นักร้องมาไง ถ้าเอาพวกทหาร มาหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีตัวเพิ่มพลัง มันจะแย่ไง บางทีผมก็ต้องกดหลบเข้าไปนะ ก็เหมือนดันสี่สิบบางบางทีมันก็โดนบางทีก็ไม่โดนเนี่ยอย่างเงี้ยโดนเยอะเหมือนกันนะ ดูดูจากรูปลูกน้องเราอะเห็นว่ามันมีตัว ที่คอยเพิ่มพลังด้วย บางทีตัว คอยเพิ่มพลังโดนเราก็เก่งเหมือนกันดูอยู่ ฟาดเก่งกะนี่ตายหมดเลย แล้วเราก็วิ่งไปต่อนะครับวิ่งข้างหน้าวิ่งตรงไปเนี่ยแค่นี้เองตัวนี้ จบเลย ขอบคุณขอบคุณ แล้วกล่องเหรอกล่องที่ได้มาก็คือ จะได้กล่องนี้นะไม่เหมือนกับกล่องอื่นๆที่เรา เก็บมานะ อันนี้เขาจะให้เป็นของนะ เนี่ยอย่างนี้นะมีเพิ่มพลังกับ อ่า เอ็ม พี นะ เนี่ยผมก็ได้เสื้อมานะเออเวลหกสิบห้าเลย แต่คือสำหรับผมไม่สำคัญหรอกแต่ถามว่ามันก็ ต้องดูอีกทีอ่ะเพราะว่าของผมเต็มด้วย เนี่ยแค่นี้ก็จบ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน เออ ไอ พวกทหารเรานะ ลืมบอก ที่ผมเอามานี่ก็เลเวลห้าสิบกว่ามั้ง เนี่ย ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบ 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 เย้ ตามนี้นะ คือแล้วถ้าที่ผมเลือกมาเลือกขั้นสามสิบนะครับ คือถามว่า อ่า แล้วขั้นสี่ห้าล่ะอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมต้อง เปลี่ยนอยู่แล้วนะ เออ โอเคครับ ไปก่อนแล้วครับ